ห้องน้ำหญิงตึก 5 คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นแค่ตำนาน แต่มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เมื่อนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง ได้ถูกแฟนหนุ่มลากออกมาจากห้องสอบ สาเหตุคงเป็นเพราะทะเลาะกันเรื่องหึงหวง ฝ่ายชายลากฝ่ายหญิงเข้าไปคุยกันในห้องน้ำ จากนั้นก็มีเสียงทะเลาะโวยวายดังออกมาเป็นระยะ หลังจากนั้นก็เกิดเสียงปืนดังออกมาจากห้องน้ำดังกล่าว เมื่อเข้าไปดูจึงพบว่า ฝ่ายหญิงนอนนิ่งเสียชีวิต และฝ่ายชายก็ยิงตัวเองตายตามไป ถึงแม้เหตุการณ์น่าสลดนี้จะจบไปแล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องหลอนให้ได้ยินกันอยู่ตลอด บ้างก็ว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันตามด้วยเสียงปืนในเวลาเดิมแทบทุกวัน จากความเชื่อว่า คนที่ฆ่าตัวตาย วิญญาณจะไม่ไปไหน และจะฆ่าตัวเองตายอยู่ซ้ำๆ ในสถานที่เดิมเวลาเดิมๆ และยิ่งไปกว่านั้น ห้องน้ำที่ว่านี้ตั้งอยู่ตรงบริเวณทางสามแพร่งพอดี พอหลังจากเกิดเรื่อง ก็มีสายสิญจน์มาพันรอบๆ ยิ่งสร้างบรรยากาศให้น่ากลัวมากเข้าไปอีก